ต่อจากนี้ไป ให้ทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ เราก็หลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาๆพอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับ แล้วเราก็นึกน้อม ใจของเรานะให้หยุดไปนิ่งๆอย่างสบายสบาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ใจหยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่งลงไปอย่างสบายสบาย หยุดนิ่งนิ่ง ให้ใจเราเนี่ยใส จะตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่กลางดวงใสๆด้วย ก็ได้ หยุดนิ่งนิ่ง หยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่งในนิ่งลงไป อย่างสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ถ้าหยุดได้ ถูกส่วนพอดีพอดีนะ ตัวมันจะขยาย กายขยายใจขยาย แต่ถ้าหากเราหยุดไม่ถูกส่วน มันจะแคบ นิ่งแต่แคบ แต่ถ้าถูกส่วนนิ่งแล้วต้องขยาย ต้องโล่งต้องโปร่งต้องเบา ต้องสบายสบาย ขยาย ตัวหายไปเลย แล้วก็ใจนิ่งอยู่ณจุดที่สบาย จะหยุดนิ่งนิ่ง เดี๋ยวความสว่างก็จะเกิดขึ้น ค่อยๆเกิดขึ้นมา ทีละน้อย จนกระทั่งสว่างมากๆ สว่างใส และใจก็จะตกศูนย์วุบลงไป ไปฐานที่หก ไปยกเอาดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบลอยขึ้นมา มาพร้อมกับความสุขและความบริสุทธิ์ เป็นดวงใส กลมรอบตัว มันดวงแก้วกายสิทธิ์ จะใสเหมือนเพชร หรือยิ่งกว่าเพชร เนี่ยเราก็ต้องหยุด ให้ถูกส่วนอย่างนี้ ถูกส่วนแล้วต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย จะไม่ผิดจากนี้ไป ใจจะเกลี้ยงเกลี้ยง จะมีอยู่ดวงเดียวนะ ดวงนิ่ง ดวงใส บริสุทธิ์ แล้วก็มีการ ตื่นตัวภายใน มันจะมีชีวิตชีวา ใจจะเกลี้ยงเกลี้ยงนิ่งนิ่ง แล้วก็สงบ สะอาดสว่าง ตั้งมั่น ไม่มีความคิดอื่นใดเลย จะปลอดความคิด มีแต่จะเข้ากลางไปเรื่อยๆ เข้ากลางไปเห็นทีละดวง คือเข้ากลางจุดสว่างที่กลางดวงใสๆ จุดสว่าง จะอยู่ตรงศูนย์กลางของดวง ธรรมดวงแรก มันจะใสกว่า ธรรมดวงนั้น เมื่อเราเมื่อธรรมดวงนั้นขยาย จุดสว่างก็ขยายไปพร้อมกัน จนกระทั่งดวงนั้นดวงแรกหายไป จุดสว่างก็จะขยายเป็นดวงที่สอง เป็นดวงศีล และกลางดวงศีลก็จะมีจุดสว่าง จะเข้าถึงดวงสมาธิ เนี่ยไปอย่างนี้เรื่อยๆเลย ถึงดวงปัญญา ดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติญาณทัศนะ แต่พอมาถึงกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ จุดสว่าง แทนที่จะขยายเป็นดวง ต่อไปเป็นดวงที่เจ็ด ก็กลายเป็น กายมนุษย์ละเอียด ขยายมาเป็นกายมนุษย์ละเอียด มันจะพอดีพอดีอย่างนี้ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะให้พอดี มันจะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้ ผิดจากนี้ไปไม่ได้ ไม่มีขาด ไม่มีเกิน ไม่มีตัดทอน เช่นดวงเกิดขึ้นมาเยอะแยะ เราได้ยินได้ฟังว่ามันต้องเหลือหก เราเลยตัดทอนตั้งแต่ดวงที่เจ็ดไปถึงดวงที่ ร้อยที่พันที่หมื่นที่แสนที่ล้าน เพื่อจะให้มันพอดี อย่างนี้ก็ไม่ใช่ อย่างนี้ก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็คือ ดวงที่ผุดมาเหมือนน้ำพุนั่นน่ะ เมื่อเราดูไปเรื่อยๆ สบายๆ ดวงสุดท้ายที่ไม่มีต่อไปนั่นแหละ มันจะนิ่ง และพา ใจของเราเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ตกศูนย์ไป เปิดเผยให้เราได้ เห็นความใส ของดวงปฐมมรรค ที่เกิดขึ้นมา แทนที่ ดวงเก่า ก็หายไป แล้วก็จะเห็นไปตามลำดับอย่างนี้แหละ จนกระทั่งถึง กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ จุดสว่างนั้นก็กลายมาเป็น กายมนุษย์ละเอียด ซึ่งมีหน้าตาเหมือนตัวเรา ท่านหญิงเหมือนท่านหญิง ท่านชายก็เหมือนกับท่านชาย นั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนาหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา นี่จะเป็นไปเอง ไม่ใช่ไปทำให้ปรุงแต่งให้มันเป็น แต่จะเป็นไปเองอย่างนี้ อย่างนี้จึงถูกต้อง แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็ต้องฝึกต่อไป และในระหว่างที่ฝึก ก่อนที่มันจะตกศูนย์เข้าไปนะ จะมีภาพอะไรเยอะแยะ ภาพนรกภาพสวรรค์ ภาพเหตุการณ์ ภาพของคนโน้นคนนี้ หรือผุดรู้อะไรเกิดขึ้นมา เหมือนมีญาณทัศนะ วิธีที่ถูกต้องคืออย่าไปสนใจ ให้ความสำคัญเกินไป ให้ดูเฉยๆไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ เพราะตรงนี้คือ หลุมพราง ของพญามาร ที่จะทำให้ เราหมกมุ่น พัวพันอยู่กับตรงนี้เนี่ย บางคนยาวนานหลายสิบปีทีเดียว มันก็น่าเสียดาย ถ้าเรามาผูกพันติดใจอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็แทนที่จะไปเล่าให้ครูบาอาจารย์ฟัง กลับมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งล้วนแต่ไม่มีประสบการณ์ภายใน พอฟังกันไปก็ มีกองเชียร์ก็ ชวนกัน เข้าลกเข้าพงกันไปอย่างนั้น ถ้าเราเป็น เราก็ ต้องทำความเข้าใจว่านี่ คือนิมิตที่เลื่อนลอย เราเห็นจริงแต่สิ่งที่เห็นมันยังไม่ใช่ของจริง ที่เกิดขึ้นเพราะจิตในตอนขั้นนี้มันยังบริสุทธิ์ไม่พอที่จะไปรู้ไปเห็น ได้อย่างถูกต้อง พญาณทัศนะจะมีในธรรมกายเท่านั้น ต้องธรรมกายนั่นนะ ได้สิบแปดกายไปแล้ว ถ้าเราไม่ได้เป็น แต่เพื่อนสหธรรมิกเป็น สิ่งที่เราควรจะทำคือแนะนำเขา ว่าได้ยินได้ฟังหลวงพ่อบอกมาอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นให้ ทำตามที่หลวงพ่อแนะคืออย่าไปติดใจอย่าไปติดตาม ให้ดูไปเฉยๆเรื่อยๆอย่างสบายๆถ้าเขาไม่เชื่อ เพราะเขาชอบ เวลาพูดไปมันก็มีคนมาห้อมล้อมเนี่ย ถ้าไม่ให้เสียพวกเราก็นิ่งเฉยๆซะ เขาจะเล่าอะไรฟังเราก็นิ่งเฉยๆไม่ซักไม่ถามอะไรก็ยิ้มยิ้มเฉยๆ หรือถ้าทำอย่างนี้แล้วก็ยังไม่ได้เรื่องก็ต้องถอยห่างออกมา เพื่อเราจะได้ช่วยเขาได้เต็มที่ เราจะมีคนไปห้อมล้อมแล้วก็ ความหลงผิด หลงตัวเองมันจะเกิดขึ้น และมันก็จะเป็นผลเสีย ทั้งต่อตนเองหมู่คณะและก็วิชาธรรมกาย ทำให้คนอื่นที่เขาได้ยินก็พลอยเข้าใจผิดไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะช่วยเหลือ เพื่อนสหธรรมิกก็ต้องทำอย่างที่ว่าไว้ คืออยู่เฉยๆรับฟังเฉยๆไม่ได้ให้ความคิดเห็นอะไรเมื่อ เราแนะนำแล้วก็ไม่รับฟังเราก็เฉยๆเราก็ทำของเราไป ยิ้มยิ้มเราก็เฉยๆดูเข้าไปในตัวของเรา แต่ถ้าทำแล้วไม่ได้ผลก็ต้องถอยห่างออกมา เราก็อย่าไปห้อมล้อมก็ไปเราก็ไปเดินชมนกชมไม้ ปลีกตัวออกมาปฏิบัติธรรมของเรา เมื่อเขาไม่มีใครห้อมล้อมแล้วนะมันก็จะ ได้คิด พอได้คิดก็คิดได้ แต่ถ้าคิดไม่ได้ก็ถือเป็นกรรมของเขาแล้วกัน เราก็ปล่อยเขาไปก่อน อีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าเขาก็คิดได้เองแหละ ยี่สิบปีสามสิบปี เขาก็คิดได้เอง ให้ทำอย่างนี้นะลูกนะเวลาเราจะ ช่วยเพื่อนสหธรรมิกด้วยกัน พูดแล้วไม่เชื่อก็นิ่ง นิ่งไม่เชื่อก็ถอยห่างออกมา หาเวลามาปฏิบัติธรรมของเรา อย่างนี้ก็ พอจะช่วยได้ แต่บางคนมันก็ไม่ได้ เพราะเขามีเชื้อเก่ามาเนี่ย ก็ต้องให้กาลเวลามันผ่านไป เนื่องจากบางคนติดใจ ที่มีคนมาห้อมล้อม เพราะว่ามันไม่ได้มาแต่คน แต่มาพร้อมกับผลประโยชน์ด้วย ไอ้ตรงนี้เลิกยาก มันมาติดลาภสักการะ ใจมันก็ไม่ไปข้างใน มันไม่บริสุทธิ์ซะแล้ว เพราะนั้นระมัดระวังให้ดีนะลูกนะ แต่ถ้าเราเข้าใจแล้ว ว่า ต้องทำอย่างนี้ตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาท่านวางหลักสูตรเอาไว้ อย่างนี้ เราปลอดภัยและก็มีชัยชนะ ก็พยายามฝึกฝนให้ได้ อย่างที่ท่านวางหลักสูตรเอาไว้ ในสิ่งที่ท่านไปรู้ไปเห็นมา พอเราเดินตามรอยท่าน เราก็จะเป็นอย่างท่าน คือไม่เพี้ยนไม่เลอะเทอะไม่เสียเวลา และใจก็จะแล่นเข้าไปสู่ภายใน จิตก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมีความสุขเพิ่มขึ้น มีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ปัญญาบริสุทธิ์ก็จะตามมา จะให้เราได้ไปรู้ไปเห็น สิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านยืนยันว่า ผิดจากนี้ไม่ใช่ต้องอย่างนี้แล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้ นี่คือคำยืนยันของท่านที่มี ปรากฏอยู่ในเทป ที่อัดเสียงของท่านมา เป็นครูแทนตัวท่าน เพราะฉะนั้นสิบแปดกายมีอยู่ในตัวของเรานี่แหละ เป็นแผนผังของชีวิต ที่ติดมาตั้งแต่ปฐมชาติ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ติดกันเรื่อยมาเลย เราก็จะต้องศึกษาค้นคว้ากันไปให้ถึง ในจุดที่เป็นอย่างนั้น เราเรียนเพื่อ จะเอามาไว้ใช้เป็นที่พึ่งกับตัวของเรา ให้ชีวิตเรามันสมบูรณ์ มีความสุข มีความรู้แจ้ง มีความบริสุทธิ์ เราจะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง เข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว ถึงพุทธรัตนะ ถึงธรรมรัตนะ ถึงสังฆรัตนะ นั่นแหละ เป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นที่พึ่งที่ระลึกอยู่ในตัวของเรา ถ้าเข้าถึงแล้ว ถึงจริงๆเราจะรู้จัก หายสงสัยทันที เราก็จะเห็นความแตกต่าง ระหว่างสิ่งที่เราคิดว่า กับสิ่งที่เป็นจริง มันจะต่างกันเหมือนฟ้ากับดินทีเดียวแหละ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นฝึกฝนอบรมไปนะลูกนะ ต้อง ฝึกเอาให้ได้ของจริงๆของไม่จริงเลยอย่าไปสนใจมันเสียเวลา ตอนนี้เราก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆ หยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่งในนิ่งลงไป อย่างสบายสบาย